สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมทำไปแล้วนะครับแต่ว่าบังเอิญนะครับลืมไปว่าไม่ได้ทำเป็นวิดีโอออกมาไหนๆแล้วนะก็คือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรก็เอามาทำเป็นการเขาเรียกว่าสาธิตเลยละกันนะครับในการที่จะ ให้มาดูว่าเฮ้ยมันทำยังไงนะครับในส่วนของน้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ย นะครับผมซึ่งพอสุดท้ายแล้วพอมันออกมาเนี่ยมันจะได้หน้าตาอย่างเงี้ยนะครับออกมา แล้วเราก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีในส่วนของถัง นะครับแล้วก็จะเป็นท่อแป๊บ PVC อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นในลักษณะของตัวไม้ก็ได้นะครับที่มันสามารถพาด ตรงถังได้แบบนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ cable tie นะครับผมก็สัก2อันแล้วกันเนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ ผ้าขาวบางก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นผ้าที่สามารถที่จะใส่ของเข้าไปได้เนาะแล้วก็อย่างนึงก็จะเป็นในส่วนของตัวออกซิเจนนะครับออกซิเจนเนี่ยก็จะเป็นออกซิเจนเอาไว้เวลาที่เหมือนกับเขาเลี้ยงปลาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็สั่งซื้อมาแล้วกันนะครับโอเคหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงในส่วนของตัววัสดุที่เราจะใช้ นะครับก็จะมีหนึ่งเลยนะครับก็คือในส่วนของมูลไส้เดือนแล้วก็มีน้ำสะอาดแล้วก็จะมีในส่วนของกากน้ำตาลนะครับแค่นี้เลยแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่าวิธีการทำน้ำหมักมูลไส้เดือนมันทำยังไงแล้วก็มันใช้ระยะเวลายังไงบ้างนะครับแล้วก็เท่าไหร่ในการที่จะแบบได้น้ำหมักโดยสมบูรณ์ออกมานะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า นะครับว่ามันทำยังไง เราก็จะเอาตัวมูลไส้เดือนของเราเนี่ยนะครับผมอันนี้ผมจะไม่ได้ใช้เต็ม steam นะจะใช้ส่วนหนึ่งนะครับในการเอามาทำให้ดูเนาะอันนี้ประมาณ1กิโลนะครับที่ผมเอามาใช้นะแล้วก็เอามาใส่ถุงผ้าไว้อย่างเงี้ยเกิดสมมุติว่าใช้เป็นผ้าขาวบางก็เอาไปห่อนะครับแล้วก็มัดให้เรียบร้อยจากนั้นนะครับผม เราจะเอามาใส่ในตัว ถังแบบเนี้ย นะครับ เราก็จะเอามูลไส้เดือนใส่ไปในนี้เนาะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอามาขึงเอาไว้แบบนี้ ในลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็เราก็จะใช้ cable tie ครับผมในการรัดมัน ผมจะรัดในรูปแบบนี้ก่อนนะครับ โอเคแล้วก็ จะใช้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ปุ๊บนะครับแล้วก็เราก็จะรัดมันไป โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากที่เรารัดทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับมันก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ นี่เลยทุกอย่างก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม จากนั้นครับ เราก็จะ ใส่น้ำเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นน้ำสะอาดแหละนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ อาจจะ พักน้ำไว้หน่อยก็ได้นะครับผมสักประมาณ2 คืนนะครับให้คลอรีนมันออกก็ใช้เป็นน้ำเปล่าๆนะครับก็เนี่ยเราก็จะใส่น้ำมันเข้าไป นี่ คือเราใส่เนี่ยจนมันท่วมในส่วนของตัวมูลไปเลยนะครับ ระหว่างที่เราใส่น้ำเนาะ เราก็สามารถที่จะเอาตัวออกซิเจนนะไปทำการต่อนู่นนี่นั่นอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามันใช้เวลานะครับในการทำเนี่ยจริงๆแล้วผม ถ้าน้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยผมจะใช้ประมาณ15วันนะครับในการทำ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะพอครบ15วันนะครับเราก็จะเอาพวกออกซิเจนออกนะครับแล้วก็ทำการบรรจุใส่ในส่วนของ ขวดต่อไปเนาะ ทีนี้ถามว่าแล้วไอ้ตัวน้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณสมบัติของมันค่อนข้างเยอะนะครับตั้งแต่การกระตุ้นการออกดอกนะครับติดผลนะครับแล้วก็จนไปถึงการที่ว่าทำให้ตัวดินของเรามันมีความร่วนซุยนะครับมีธาตุอาหารต่างๆนะครับรวมไปถึงจุลินทรีย์ที่ดีด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึง พวกฮอร์โมนต่างๆนะครับที่มันมาจากในส่วนของตัวมูลไส้เดือนนะครับก็จะเป็นอะไรที่พืชค่อนข้างชอบมากนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับกับพืชผักของเรานะครับได้ทุกชนิดนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือท่วมแล้วนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดคนที่แบบว่า ทำแล้วก็แบบเอ้ยมันมีอัตราส่วนยังไงนะปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้มูลไส้เดือนเนี่ยประมาณ2กิโลนะครับน้ำก็ประมาณ20ลิตร นะครับผมเอาไปลองทำกันได้นะครับจากนั้นนะพอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะใส่นะครับกากน้ำตาลลงไปนะ น้ำตาลเนี่ยปกติแล้วเวลาใส่ก็ใส่ประมาณ กิโลหนึ่งนะครับแล้วก็พอหลังจากที่เราใส่อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันเริ่มเปลี่ยนสีเนาะ ผมเองอ่ะ ก็จะเอาไอ้ตัวนี้แหละนะครับไปจัดการในส่วนของออกซิเจน นะครับผมใส่ออกซิเจนให้มันนะ พอหลังจากที่เราติดตั้งในส่วนของออกซิเจนอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมา ใส่มันเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับผมทีนี้พอหลังจากที่เราใส่ออกซิเจนเติมเข้าไปเนี่ยนะครับตัวจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในตัวไส้เดือนเองเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะเจริญเติบโตต่อได้นะครับแล้วก็ ยังมีชีวิตอยู่เนาะนะครับ แล้วก็เราก็ปล่อยอย่างเงี้ยครับทิ้งเอาไว้เลยนะครับประมาณ15วันนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาถอดตัวออกซิเจนออกแล้วก็บรรจุใส่ขวดนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นวิธีการในการที่จะทำน้ำหมักมูลไส้เดือนที่ง่ายที่สุดแล้ว นะครับผมในทุกๆวันเนี่ยน้ำมันจะมีการระเหยจากที่เราทำอยู่แล้วนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะระเหยไปประมาณ 10-20% จากที่เราใส่เข้าไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเราจะใส่หรือเราจะทำเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการกะ ตรงในส่วนของน้ำที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมด้วยนะครับนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้มัน cover กันกับสิ่งที่เราทำเนาะก็จริงๆแล้วเนี่ย ตัวน้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยนะครับวิธีการทำมันไม่ได้ยากเนาะแล้วก็ทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปทำได้นะครับผมก็ไม่ได้ยาก แต่แค่ว่าโอเคมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการทำนะอันนี้คือเป็นวิธีการที่เบสิกเลยนะครับในการทำเนาะน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวมูลเนี้ยนะครับที่มันเป็นมูลที่เราใช้เนี่ยที่เราเหลือไว้เนี่ยนะครับเราก็เอาไปใส่พวกต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยต่อไปได้ นะครับไม่ต้องทิ้งนะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของการทำตัวน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับหวังว่าวิดีโอนี้ที่ทำออกไปนะครับก็จะมีประโยชน์กับทุกคนนะแล้วก็ใครที่มีเวลาว่างหรือว่าเอ้ยอยากจะลองทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะเอาตรงเนี้ยนะครับไปลองทำดูได้นะครับมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับอาจจะเริ่มต้นจากการทำไว้ใช้เองก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆ ศึกษามันไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของตัวน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับมันมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับจากที่ก่อนหน้านี้ที่พูดไปแล้วเนาะถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยชื่นชอบนะครับหรือว่าอยากติดตามอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะกด subscribe นะครับในช่องทางต่างๆที่ติดตามเราได้นะถ้าเกิดใครที่มีคำถามหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ต่างๆนะครับแล้วก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมก็จะพยายามตอบทุกคนนะครับผมก็ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ